จิ๋มเหม็นบ้างล่ะ อีนมเหี่ยวบ้างล่ะ อีจิ๋มหลวมบ้างล่ะ อีนมเล็กบ้างล่ะ อีผิวหยาบกระด้างบ้างล่ะ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้าคุณเปิดใจ ทานบีรี่ บีรี่นะคะ ไม่เพียงแค่ทำให้ช่องคลอดกระชับ ติดง่าย และไม่ทำให้เพียงนมโตอูม เด้งดึงเด้งดึงเท่านั้น แต่ยังทำให้ผิวพรรณสาวๆแบบเราขาวเปล่งประกาย ไม่ว่าจะสาวสองหรือสาวแท้ก็สามารถทานได้ วันวันละสองเม็ด ก่อนนอนเท่านั้นตื่นมา ฟูเลยจ้า จิ๋มฟู <laughs> ไม่ใช่ นมฟู รูจิ๋มฟิต ผิวเปล่งปลั่ง อย่าลืมนะคะ สองเม็ดก่อนนอนเท่านั้น บีรี่ตอบโจทย์สำหรับสาวๆที่มีปัญหาเหล่านี้ เราไปกินกันนะ สาวสองก็ทานได้ค่ะ เพิ่มฮอร์โมนแต่เป็นฮอร์โมนธรรมชาตินะคะ บ๊ายบาย